เทื่อทำอิฐเลยที่ได้มาวัดสะแคะบุญหลายสายยาวพี่น้องเอ้ยมาทัศนะแต่ว่ามีโอกาสได้มาเฮ็ดบุญอยู่วัดสะแคะหมู่หลายคนก็อาจจะเคยมาเนาะแต่ว่าสำหรับเฮาหั้นยังบ่เคยมาจักเทื่อมาเอาบุญจันมินคนหลายหลายอุ้ยขนาดว่ามาแต่เช้าได้นี่นะคนบักหลายๆ
ให้จะมาอยู่ห้องเฮือนมื้อนี้ได้รูปห่างคนสวยให้จะรวยเงินคำเครื่องเครื่องของที่ที่ได้เป็นคนที่ที่เลโอพีเฮเจเอโตขึ้นแล้วให้คือแก้วนกฟ้าอินจะเป็นยิ่งล้วนหนามีศรัทธามาถอดใจสะบอดอ้อยซอยเสมออ้อยห่อกลางบุญที่ทำนางสางของนางให้อยู่สวยให้จะเป็นคนลำคนรวยคนสวยๆจากเจ้ามโนเจ้าชื่นบ้านย่ำจะอาปากตาได้เสียงมวลนวลหูไปได้ฟังคารมของนางให้มาของตอนอุ้มเงินไหลเข้าในกระเป๋าจะได้ขาดเกิดสุขสาที่ผู้ก่อความบ่ว่าบ่มีเด้อนางเด้อ
พามาชมวิวซุมเฮาหันมาทางรถมาทางอัตตปือพี่แต่ว่าก็มีหลายคนเนาะเพิ่นก็ข้ามเรือมาฮอดแล้วมาเอาบุญอืมโดยเฮือเฮือซุมเฮาหันมาทางบกเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้หันพักอยู่อัตตปือ
โดยอ้าว
นี่ฮอดแล้วอุ้ยเขาเจ้าขายหอยบ่ฮะคือได้ยินเสียงกรอกแกรกกรอกแกรกกรอกอย่าคืออย่าคือเด้
เออขายหอยขายกระตา
เนาะหอยเด้ฮะ
เอาลงไปเบิ่งบ่น้อยไปเบิ่งปะลูกลูกสิลงบ่ลูกเอาลูกลงไปกับป้าไปคราวเดียวไป
ฮะเด้หอยอีหลี
อืม
อือหอยอีหลี
โอ้ยหอยบึ้ง
โตอ้วนๆ
อันนี้เท่าใดนี่นะ
โลละสามพันกีบตัวใหญ่ๆเลยตุ้ยๆแบบตึงๆเต็มๆหั้นนะอืมจังแม่นจุเพิ่นสี่โตอืมโอ้แม่เฒ่าแข็งแรงแข็งแรง